สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อน ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถหนึ่งคันนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดเน้นหารถไว้ใช้งาน ต้องการราคาเบาๆ อยากได้ทรงสวยๆ ปีใหม่ๆ ก็ฝากคันนี้ไว้อีกหนึ่งคันนะครับ ก็เป็นแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ ตัวนี้ปี สองพันสิบ ครับ เป็น หนึ่งจุดหก เกียร์ธรรมดานะครับ ใครหาไว้ใช้งานนะครับ อดีตแท็กซี่นะครับ ปรับสีมาให้แล้ว ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เจรจาต่อรองทดลองขับได้นะครับ ที่นนทบุรีนะครับ บางใหญ่ สภาพแบบนี้เลยนะครับ หาไว้ใช้งานได้ทรงได้ปี ท่านต้องไปทดลองตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์นะครับ และท่านจะตัดสินใจได้นะครับ ว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานหรือเปล่านะครับ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นอดีตแท็กซี่นะครับ อย่าคาดหวังเต็มที่นะครับ เราเข้าใจด้วยนะครับ ว่าเขาใช้งานมาเยอะ ก็มีปรับสภาพมาให้เป็นรถบ้านก็คือทำสีมาให้แล้ว เครื่องใช้งานได้ปกตินะครับ ภายในก็เป็นเบาะผ้านะครับ เน้นหาเอาไปใช้งานนะครับ ให้ทำความเข้าใจว่าได้ทรงได้ปีได้สภาพนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้มันก็ดูแลไม่แพงครับ มันขึ้นอยู่กับตอนที่เราไปคัดรถนี่แหละครับ ถ้าเราได้รถที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์เครื่องเดินได้ปกติใช้งานได้ปกติ อันนี้เราก็จะเอาไปใช้งานต่อครับ มันก็ต้องมีเก็บทำตามอาการนะครับ ช่วงล่างหรือแม้กระทั่งเครื่องยนต์เองนะครับ ก็ต้องทำความเข้าใจในระดับหนึ่งนะครับ แต่โดยรวมแล้วได้ทรงได้ปีแล้วก็สภาพยังดูสวยครับ ที่เหลือไปเช็คเครื่องยนต์ระบบไฟระบบแอร์อะไรต่างๆอย่างนี้นะครับ เผื่อใจไว้นิดหน่อย สีก็ทำมาโดยประมาณนะครับ ผมว่าราคาแบบนี้จะให้สีเต็มคงไม่ได้นะครับ ต้องทำความเข้าใจเผื่อไว้ด้วย แต่ถ้าท่านเน้นหารถไว้ใช้งานได้ทรงได้ปี ได้รูปร่างได้ทันสมัย โอเคครับ ท่านไปดูรถทดลองขับได้เลยนะครับ ตัดสินใจทำความเข้าใจก่อนนะครับ รถใช้งานได้ปกตินะทุกอย่างครับ ตอนนี้เขาก็แจ้งมา นี้เขาก็เตรียมตัวขาย เขาก็ต้องปรับสภาพมานะครับ ฉะนั้นคนที่จะไปซื้อต้องทำความเข้าใจไว้ระดับหนึ่งก่อนนะครับ ว่ามันไม่ใช่รถมือสองปกติ มันอาจจะต้องมีทำมีเก็บบ้างอยู่แล้ว แต่โดยสภาพอย่างที่แจ้งครับ ถ้าท่านหารถไว้ใช้งานในราคาที่ย่อมเยาเนี่ย เขาเปิดมา เจ็ดหมื่นห้าพัน อย่างเงี้ย เรารู้เลยว่าราคามันน่าจะเท่าไหร่อ่ะ ผมบอกอย่างน้อยก็ เจ็ดพัน มันต้อง เอ้ย เจ็ดหมื่น ต้องมีอย่างเงี้ยครับ ก็ต้องแจ้งไว้ให้ทำความเข้าใจนะครับ หาข้อมูลได้ครับตัวนี้ ในส่วนของการซ่อมบำรุงดูแลก็ไม่ยากไม่แพงครับ มีทั้งอะไหล่แท้เทียบเทียมอยากได้เกรดไหน แจ้งได้เลยครับ ก็หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักครับ เขาคัดรถมาทำให้นะครับ ลองชมลองตัดสินใจดูนะครับ เอกสารพร้อมโอนถูกต้องทุกอย่างนะครับ ภาษีไม่ขาดครับ ลองชมดูได้ตัดสินใจดูก่อน